สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะฮะประจำวันที่ 14 มกราคม 2562 นะฮะไม่เจอกันประมาณ ครึ่งเดือนนะฮะครึ่งเดือนไม่ใช่ครึ่งปีไม่ใช่ครึ่งทศวรรษแล้วก็ไม่ใช่ครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะนะอย่างน้อยๆก็อยู่ตรงกลางใจ นะฮะไม่มีอะไรมากนะครับนะยุ่งยากปวดหัวนะฮะทำเรื่องหย่ากับเมียอยู่นะตอนนี้นะฮะก็อยู่ในการ ที่ว่าการยินยอมในการแบ่งทรัพย์สินนะครับนะ ไม่พูดแล้วเรื่องส่วนตัวนะฮะมาเรื่องบอลกันเลยดีกว่านะตอนนี้ก็อยู่ใน สถานที่ที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อาจจะเสียงดังรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยฟุตบอลสเปนนะฮะฟุตบอลสเปนนะครับนะแอตเลติกไม่ใช่ แอต มาดริดนะครับเจอกับแอตเลติกบิลเบานะฮะ ตี 2นะครับคืนนี้ก็ราคาเน้นๆสุดๆเลยถึงแม้ว่าราคาไหลลงจากครึ่งควบลูกเหลือครึ่งลูกนะครับนะราคาเนี่ย นะก็เป็นน้ำล้น2ฝั่งทางด้านบอลต่ออยู่ดีแต่ที่ผมมั่นใจคือสกอร์สูงเลยสกอร์สูงไหลลงแบบนี้และน้ำแบบนี้นะเป็นเรทราคาสูตรไม่ต้องพูดว่าสูตรอะไรนะครับนะเล่นไปเลยบอลต่อ3หน้าแอตเลติโกมาดริดนะครับต่อครึ่งลูกสูงครึ่งแรกเรทครึ่งลูกครึ่งควบลูกและสูงเต็มเกมเรท2ลูกลูกครึ่งควบ2ครึ่งแรกมียิงและยิงไวและอาจจะยิงเบิ้ลครึ่งแรกอาจจะมี3เม็ดก็เป็นไปได้นะครับและเต็มเวลา90นาทีเนี่ย ก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะครับมั่นใจแค่เปอร์เซ็นต์หนึ่งที่จะยิงถึง2เม็ดนะครับนะก็ไปลุ้นกันเอานะฮะสกอร์สูงเรทลูกครึ่งควบ2 2ลูกสูงครึ่งแรกครึ่งลูกครึ่งควบลูกและต่อหน้าบอล แอตเลติโกมาดริดนะครับเรทครึ่งลูกเป็นบอลต่อ3หน้าสรุปตามนี้สำหรับแนวทางที่ให้ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดให้ดีก่อนทำก่อนตามนะฮะสำหรับใครที่รอติดตามที่เข้ากลุ่มอยู่นะช่วงนี้เองมีปัญหานะฮะธุระส่วนตัวก็อย่างที่บอกนะฮะกำลังทำเรื่องฟ้องร้องหย่ากับเมียอยู่นะครับนะ ใครที่รอได้ก็รอใครที่รอไม่ได้ก็แล้วแต่เลยนะครับนะเพราะว่า สุดท้ายด้านการที่คุณรอหรือคุณไม่รอเนี่ยคุณไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับ ถ้าคุณรอนะแต่ถ้าคุณไม่รอก็เรื่องของคุณนะครับเงินใครเงินมันนะฮะเงินอยู่ในมือตัวเองแท้ๆนะฮะ ตัดสินใจกันเอาเองนะฮะคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่เคยบังคับผู้ใดแต่อย่างใดนะฮะ อยากจะสวนก็สวนไปนะฮะ สำหรับข่าวสารอะไรต่างๆนะฮะรอ ติดตามจากประกาศผมเท่านั้นช่วงนี้ไม่ค่อยอ่านแชทเลยนะฮะเพราะว่าแค่ แชททนายแล้วก็ แชท ทางด้านฝั่ง เมียนะครับนะก็วุ่นวายมากพอแล้วสำหรับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะอีงูพิษ